สวัสดีครับ สุทธิพงศ์จาก EDA International นะครับ วันนี้จะพูดถึงการสร้างโปรเจกต์ SCADA Pilot Project SCADA Pilot Project นี้ดีอย่างไรและเริ่มอย่างไร ข้อดีของ Pilot Project SCADA ก็คือต้นทุนไม่สูงนะครับ นอกจากนั้นก็สร้างความยั่งยืนด้านองค์ความรู้ความมั่นคงในระยะยาวให้แก่องค์กรได้ ที่ต้นทุนไม่สูงเนี่ยเพราะว่าเราเริ่มจากโปรเจกต์ง่ายๆ หรือว่าโปรเจกต์ที่เฉพาะด้านมีความต้องการชัดเจนนะครับ เราไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรสูงมาก เราสามารถที่จะค้นคว้าพัฒนาไปพร้อมๆกับความต้องการของเราเอง โดยที่ไม่ต้องไปจ้าง outsource ข้างนอก หรือบริษัทรับทำ SCADA ข้างนอกเอง แบบนี้จะทำให้องค์กรพนักงานมีความรู้มีความเข้าใจ เพราะว่าได้ติดต่อประสานงานกันว่าองค์กรต้องการอะไรนะครับ แผนกนั้นแผนกนี้ต้องการอะไร เราจะสร้างโปรเจกต์นี้ได้อย่างไร เรารู้อุปสรรค รู้วิธีแก้ปัญหา ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ บางอย่างเนี่ยเราอาจจะทำไม่ได้ตามความต้องการทั้งหมดนะครับ เราอาจจะต้องปรับซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ของเราหาทางออก เพราะฉะนั้นองค์ความรู้เหล่านี้นะครับจะสร้างความมั่นคงให้เราในระยะยาว เราสามารถต่อยอดไปได้ในงานอื่นๆ แน่นอนครับว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้แก่องค์กร แก่พนักงาน แก่ลูกค้าและผู้ถือหุ้นนะครับ เพราะว่าอย่างพนักงานเนี่ยเขาก็มีความเชื่อมั่นว่าองค์กรเนี่ยมีความรู้มีวัฒนธรรมด้านองค์ความรู้เนี่ยที่สืบทอดกันมานะครับ นอกจากจะเป็นที่ทำงานและยังเป็นที่เรียนรู้วิจัยพัฒนาอีกด้วย ต่างกับการจ้างคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าถ้าเราจ้างคนอื่นเขาเมื่อเขาทำโปรเจกต์เสร็จ ความรู้เหล่านั้นเนี่ยจะตกทอดถึงเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ มันแตกต่างกันนะครับ ถ้าเราทำเองเนี่ยเราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าเราไปจ้างเขานะครับ เราต้องมั่นใจว่าเราได้แจกแจงความต้องการให้กับผู้รับงานหรือ outsource นั้นได้อย่างแท้จริง ใครจะรู้ process ต่างๆ เท่ากับพนักงานของเราเอง เท่ากับหัวหน้างานผู้บริหารของเราเองนะครับ เราสามารถประสานงานได้วันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงได้นะครับ แต่ว่า outsource เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นตลอดเวลา ความมั่นคงต่างๆ เหล่านี้จะเกิดต่อพนักงานต่อองค์กร ลูกค้าก็จะทราบว่าเราเนี่ยมีทีมงานวิจัย มีทีมงานพัฒนาของเราเอง ผู้ถือหุ้นก็เกิดความมั่นใจในศักยภาพต่อไปในอนาคต และก็จะมีแต่องค์กรแบบนี้เท่านั้นนะครับที่จะอยู่รอดต่อไปในอนาคต เราจะสามารถสร้าง value add นะครับก็คือมูลค่าให้กับองค์กรของเราเพิ่มเติมต่อไปได้นะครับด้วยการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เปิดช่องทางให้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ในลายการผลิตใหม่ๆ ในธุรกิจใหม่ๆ เพิ่มศักยภาพให้แก่บุคลากรและองค์กรของเรา ทีนี้เราจะเริ่มยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องหารือร่วมกันก่อนนะครับ ต้องปรึกษากันก่อน ต้องทำความเข้าใจกันก่อน หา priority ก่อนว่า โปรเจกต์ไหนที่ควรจะเริ่มพัฒนา บางครั้งอาจจะไม่ใช่โปรเจกต์ที่สำคัญที่สุดนะครับ แต่เป็นโปรเจกต์ที่อยู่ตรงกลางระหว่างความง่ายกับความต้องการหรือเริ่มต้นง่ายนะครับ และก็เป็นที่ต้องการขององค์กร เช่น เราต้องการรู้สถานะความเป็นไปของการผลิตเพื่อปรับปรุงศักยภาพการผลิตหรือลด downtime ที่เกิดขึ้นเป็นต้นนะครับ เราเริ่มจากการเอาสัญญาณ status ของเครื่องจักรนั้นๆเข้ามา แล้วก็เอาสัญญาณที่ detect ความ น่าจะเป็นนะครับว่า ถ้าสัญญาณนี้เกิดขึ้นแสดงว่ามันอาจจะมีอะไรขัดข้องเกิดขึ้น ตัวสัญญาณที่เป็น indicator ที่บ่งบอกสถานะต่างๆ เหล่านี้เราเอามาเข้าระบบ SCADA Pilot ของเรา อาจจะไม่ใช่โปรเจกต์ที่มีความสำคัญมากที่สุดนะครับแต่เป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในความสนใจและก็สามารถเริ่มต้นได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องสร้างความเข้าใจระหว่างกันนะครับ ระหว่างผู้พัฒนา ระหว่างหัวหน้างาน ระหว่างผู้บริหารว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งนะที่เราสามารถทำได้ นะครับ ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะได้ตามความต้องการ เราหา requirement นะครับของผู้บริหารนะครับของหัวหน้างานของเราเองนะครับว่าเราต้องการอะไร เครื่องจักรมันมีปัญหามากรายผลิตการผลิตมันมีปัญหามาก เราอยากจะรู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไร เพื่อที่จะ ทำการป้องกันหรือแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที เพื่อไม่ให้การผลิตเนี่ยหยุดชะงักทำให้เราสูญเสียกำไรนะครับทำให้เสียความมั่นใจต่อลูกค้าผลิตไม่ทันเป็นต้น ต้องทำความเข้าใจกับผู้บริหารก่อนว่า เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ในส่วนที่เราสามารถทำได้ limitation สิ่งที่เราทำไม่ได้ มีอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องสำรวจก่อนนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราอาจจะยังไม่พบนะครับ เราต้องคุยกันก่อนว่ามันจะมี limitation นะ ซึ่งเราจะสามารถที่จะบ่งบอกได้เมื่อเราทำการสำรวจ แล้วก็ศึกษาไประยะหนึ่งก่อนนะครับ ส่วน long term structure ก็คือโครงสร้างของระบบ SCADA ของเราเนี่ย ถ้ามันเติบโตรวดเร็วแบบที่เราไปจ้างคนอื่นเขาทำนะครับ แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น โดยที่เราไม่รู้ว่าโครงสร้างหรือ structure มันเป็นยังไง สิ่งที่เติบโตรวดเร็ว แต่ ไม่ตรงกับความต้องการเหล่านี้มันก็เป็นปัญหาได้ คล้ายๆกับมะเร็งนะครับผม สิ่งต่างๆเหล่านี้เราอาจจะต้องศึกษาก่อนว่า long term structure เนี่ยควรจะเป็นยังไง เช่น ระบบ SCADA ของเราเนี่ยเป็นแบบปิด หรือว่าเป็นแบบ Open หรือว่ามีทั้งสองอย่าง มีทั้งระบบปิดและระบบ Open เราอาจจะแยกย่อยระบบ SCADA ของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ใน PC ตัวเดียว อาจจะอยู่ใน PC หลาย ๆ ตัว อยู่ในการลายการผลิตแยกออกไป แล้วค่อยรวมศูนย์มาอีกทีแบบนี้ หรือในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการติดต่อผ่านแท็บเล็ตมือถือเป็น IoT นะครับ หรือเป็นระบบที่ ขยายออกไปตามต่างจังหวัดตามสาขาต่างๆ เป็นต้นอันนี้นะครับ อันนี้คือ long term structure ส่วนสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความเปิดกว้างนะครับ long term structure ที่มีความสำคัญมากในด้านความเปิดกว้างก็คือ ต้องสามารถที่จะต่อยอดในอนาคตได้ นั่นคือมาตรฐานการสื่อสารเนี่ยต้องเป็นแบบ Open และก็สามารถที่จะพัฒนาได้ง่าย นั่นหมายความว่าถ้าเราจะเลือกใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยเราควรจะพิจารณาก่อนว่าซอฟต์แวร์ตัวนั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะส่งข้อมูลหรือว่าแบ่งข้อมูลให้กับซอฟต์แวร์ SCADA ยี่ห้ออื่นๆได้ไหมนะครับ เลือกใช้มาตรฐานการสื่อสารที่มันเป็นกลาง เช่น OPC นะครับ OPC Server ที่เป็น OPC DA OPC UA OPC HDA OPC Alarm and Event เหล่านี้นะครับเป็นมาตรฐานกลาง ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะต้องสำรวจ อันนี้เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องสำรวจ Communication Module นะครับของฮาร์ดแวร์นั้นๆ โดยฮาร์ดแวร์ต่างๆ เหล่านี้นะครับผมก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ เป็นเครื่องจักรต่างๆ ที่เราต้องการที่จะ integrate สัญญาณเข้ามาในซอฟต์แวร์ SCADA ของเรา ส่วนตรงกลางนี้เป็นซอฟต์แวร์ SCADA นะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็น Client ต่างๆนะครับ เครื่องจักรของเราเนี่ยอาจจะ turnkey มา เพราะนั้นอาจจะพบปัญหาว่ารุ่นยี่ห้อเนี่ยอาจจะค้นหาได้ลำบากนิดนึง อาจจะอยู่หลังเครื่องต้องแกะตู้ต้องสอบถามผู้ผลิตเครื่องจักรนั้นๆนะครับว่า controller เนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ แล้วเราก็ไปสำรวจว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรมี OPC Server รองรับไหม เช่นนะครับ ถ้าเราพบว่า PLC ที่อยู่ในเครื่องจักรเนี่ยมันเป็นยี่ห้อหนึ่งสมมติ Omron ก็แล้วกันนะครับ เราก็ดูว่ามันเป็นรุ่นอะไร เช่นเป็นรุ่น CJ2 หรือรุ่น NJ นะครับ ขั้นต่อไปเราก็ไป list มาก่อนนะครับเรา list มาก่อนว่ามันมี PLC มี controller ยี่ห้ออะไรบ้างในเครื่องจักรนั้นๆ ที่เราจะทำ Pilot Project เนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาข้อมูลที่เราได้เนี่ยนะครับ ไปค้นหาว่ามี OPC Server รองรับหรือเปล่า โดยการเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อค้นหา เช่นผมเปิด Internet Explorer ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ Omron OPC Server NJ แบบนี้ เราก็จะเจอนะครับเนี่ยรุ่น NJ เนี่ย Ethernet Driver เนี่ยมี OPC Server รองรับนะจากค่าย Kepware เป็นต้นนะครับ ทีนี้ Ethernet Module ของเราเนี่ยมันมีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่มีมันเป็น Serial นะครับ เราพิมพ์คำว่า Serial เข้าไปเพราะเราไม่มี Ethernet ถ้าเราไม่เจอเราอาจจะต้องจำเพาะเจาะจงลงไปอีกนะครับว่า Serial ของเราเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็น Fin Serial ใช่ไหมนะครับ อันนี้เป็น Fin Ethernet เลื่อนลงไปดูเรื่อยๆนะครับ เราก็จะพบว่า มันมี OPC Server สำหรับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ Omron Fin Serial นะครับ ลองเข้าไปดู แบบนี้เป็นต้น ก็จะเจอนะครับเนี่ย Omron Fin Serial อันนี้เป็น OPC Server ของ Kepware นะครับ และมัน support รุ่นอะไรบ้าง เราก็ดูตรง support device นี่นะครับ support Fin Protocol via เหล่านี้นะครับ Sysmac Way Hostlink Interface ก็คือรุ่นต่างๆนะครับที่มี Sysmac Way มี Hostlink Interface เหล่านี้นะครับผม ก็สามารถที่จะใช้ OPC Server ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไป Omron Suite เนี่ยของ Kepware เนี่ยก็จะรวมทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็ Serial ให้เราแล้วนะครับ รวม Ethernet รวม Serial Hostlink NJ Ethernet Process Suite Toolbus อะไรต่างๆ เหล่านี้ให้เราแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อเราพบแล้วว่า มี OPC Server รองรับนะครับ เราก็หาข้อมูลการ integrate นะครับ ก็คือการติดต่อวิธีการติดต่อเอาข้อมูลจาก PLC ตัวนี้นะครับ มาให้ OPC Server ไม่ถึง SCADA นะครับ เพราะว่า OPC Server เนี่ยมันเป็นตัวกลางให้กับ SCADA เอาทำไมเราไม่ใช้ตัว SCADA ที่มี driver แบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นกลาง มันผิดคอนเซ็ปต์ของเรา ในอนาคตเราไม่พอใจว่า SCADA ยี่ห้อนี้เนี่ยไม่ตอบสนองความต้องการของเรา เราก็สามารถที่เอา SCADA ยี่ห้อใหม่มาต่อขยาย หรือมาเปลี่ยนแทนที่โดยใช้ OPC Server เดิมที่เราดึงสัญญาณมาจาก PLC นั้นได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราก็เข้าไปยังผู้ผลิต OPC Server นั้นๆนะครับ เราสามารถที่จะไปดู document ของเขา เช่น เราใช้ Fin Ethernet นะครับ ลองคลิกเข้าไป Fin Ethernet ก็จะมี บอกด้วยว่า support อุปกรณ์อะไรนะครับที่มี communication ต่างๆ เหล่านี้นะครับ แล้วก็จะมี document นะฮะ ให้เราดูวิธีการ config Omron PLC นะครับ กับ OPC Server ตัวนี้ แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัว document ตัวนี้มา จากนั้นขั้นตอนถัดไปเราก็จะต้องทดสอบ communication ก่อนนะครับ communication ก็คือตอนนี้เราจะต้องไปดาวน์โหลด OPC Server เรายังไม่ซื้อนะครับ เราจะต้องทดสอบก่อนว่าใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้ตรงกับความต้องการของเรา แล้วก็กลับไปที่เว็บไซต์เดิมของเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลด ตัว OPC Server ตัวนี้มา ไปที่ Product แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ อาจจะต้องเข้า ไปที่ Cape Server EX แล้วก็ดาวน์โหลดฟรี demo ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องสมัครสมาชิกของเว็บไซต์นั้นๆก่อน ซึ่งสมัครได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาต้องการเฉพาะข้อมูลของเราเท่านั้นเองว่าเราเป็นใครมาจากไหนมาจากโรงงานอะไร หลังจากที่ดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว OPC Server เนี่ยยังไม่ต้องดาวน์โหลด SCADA นะครับ เอาดาวน์โหลดเฉพาะ OPC Server ก่อน เพราะมันเป็นตัวกลางมันสามารถทำงานได้กับ SCADA โดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ เราก็มาทดสอบนะครับ communication โดยวิธีการทดสอบต่างๆเหล่านี้ก็สามารถหาดูวิดีโอต่างๆในอินเทอร์เน็ต เช่น ถ้าผมต้องการติดต่อกับ Omron นะครับ เราก็เปิด YouTube ได้นะครับ หรือว่า Channel ของผมนี่ก็ได้นะครับ ก็จะมีเอกสารการใช้งาน OPC Server บางตัวนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งาน OPC Server เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะผมลองทดสอบสักตัวหนึ่งนะครับ เรา add ตัว Channel เข้ามา จากนั้นก็เลือก Driver ว่าเราจะติดต่อกับอะไร เช่น เราเลือกติดต่อกับ Omron นะครับ Omron อะไรนะครับ Fin Ethernet ถ้าเป็น NJ Ethernet ก็เลือกตัว NJ Ethernet นะครับอันนี้เลือกเป็น Fin Ethernet จากนั้นก็ next ต่อไปเลือกเป็น default communication อันนี้หมายถึงการ์ด LAN ที่เราจะติดต่อกับ PLC นะครับ ผ่านการ์ด LAN ตัวไหน ถ้าปกติแล้วเราคุยกับ PLC อยู่แล้วเราก็เลือกเป็น default ได้นะครับ แล้วก็ next ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น port number เป็น default ที่สื่อสารกับ PLC ผ่าน Ethernet port นะครับ อันนี้เป็นพอร์ตที่เซตไว้ใน PLC ด้วยโปรแกรมเช่น CX1 เป็นต้นนะครับ เป็น port default จากนั้นก็ next ต่อไปจนจบ ทีนี้เราก็ click to add device ก็คือเพิ่ม PLC เข้ามานะครับ เราตั้งชื่อ PLC เช่นเป็น PLC 1 นะครับ ลายการผลิต 1 อะไรก็แล้วแต่ จากนั้นก็ next ต่อไปเลือกรุ่นนะครับ เช่นผมเลือกเป็นรุ่น CJ2 ทีนี้ IP address ของ CJ2 นี่คืออะไรนะครับ 192.168.0.25 นะครับ เป็นต้น แล้วก็ next ต่อไป next ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ request size ก็คือ block size ขนาดข้อมูลที่จะรับส่งระหว่าง PLC กับ OPC server นะครับ เป็น default ไป อันนี้ก็ปล่อยให้เป็น default ไปนะครับ อันนี้จะตั้งตาม IP address ของ PLC เนี่ย เช่น ถ้า PLC IP address ตัวสุดท้ายลงท้ายด้วย 25 เพราะนั้น destination node number ก็เป็น 25 เป็นต้นนะครับ ส่วน source node number ตัวนี้คือ IP address ตัวสุดท้ายของ PC ของเรา มันจะ detect เอาเองนะครับว่า IP address ใน PC ของเราเนี่ย ตัวสุดท้ายเป็นอะไร พวกนี้ปล่อยให้เป็นค่า default นะครับผม ยกเว้นว่ามันต่างจากนี้เราค่อยเปลี่ยน เช่น destination number ก็คือ IP address ตัวสุดท้ายของ PLC เป็นต้นวันนั้นให้ตรงกันนะครับ จากนั้นก็ next ต่อไปจนจบ แล้วก็ click to add a static tag เราต้องการติดต่อกับ tag อะไรใน PLC เช่น เราต้องการติดต่อกับ DM 100 นะครับ แบบนี้ dm 0 1 0 0 แบบนี้นะครับ copy มา ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่า address ต่างๆ เหล่านี้มันถูกต้องนะครับ เราลองเช็คดูนะครับ โดยการคลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้เขาบอกว่า device dm 0 1 0 0 เนี่ย มัน syntax error นะ ต้องการดูไหมว่ามีรูปแบบ address เป็นยังไง เราตอบ yes นะครับ เราเข้าไปดูมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ address ต่างๆ ใน Omron มันก็จะเป็น ไม่มี dm นะ แต่เป็นมี d นะครับ มี d เพราะนั้นเราก็พิมพ์ d เข้าไป d แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายถูก เขาก็จะปรับ syntax ให้เรา เช่นเติมศูนย์ให้เราเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นต้น แล้วก็กด apply อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ลองทดสอบ ติดต่อกับ PLC ดูนะครับ โดยการคลิกตรง Quick Client ตัวนี้ ตอนนี้มันออฟไลน์อยู่นะครับ นี้ผม connect ตอบ yes นะครับ yes save change นะครับ แล้วก็ save ไฟล์นี้ ชื่อไฟล์ว่า test นะครับ save ไป จากนั้นก็ทำการ quick client เพื่อ ดูว่ามันติดต่อได้หรือเปล่า อันนี้เป็น unknown นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ต่อ PLC จริง ถ้าต่อ PLC จริง value ตรงนี้มันจะเป็นค่าตัวเลขที่เราเห็นใน PLC อันนี้ก็จะทำให้ท่านผู้ชมนะครับ เกิดไอเดียเกิดขึ้นว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับ อุปสรรคที่เราเจอเมื่อกี้ย้อนไปถึงเรื่อง communication ก่อน เมื่อกี้ทดสอบหลังจากทดสอบ communication เรียบร้อยแล้วนะครับ เราติดต่อกับ PLC ผ่าน OPC server ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปดาวน์โหลดนะครับ เอาตัว demo ของ SCADA มา เช่น ถ้าในเว็บไซต์ของผมก็มี GENESIS 32 GENESIS 64 ให้ดาวน์โหลดนะครับ วิธีการใช้งานต่างๆ มากมาย เหล่านี้เราทดสอบ communication ให้เบ็ดเสร็จก่อน ยังไม่ต้องซื้อนะครับ ให้ดูว่าเราเนี่ย ต้องการฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านี้ไหมนะครับ ถ้าไม่ต้องการเราก็เปลี่ยน SCADA Software OPC เนี่ยยังคงไว้นะครับ ก็ ทำแบบนี้จนกว่าเราจะได้เจอซอฟต์แวร์ที่มันตอบสนองความต้องการเราได้มากที่สุด ไม่มีซอฟต์แวร์ไหนที่ตรงความต้องการผู้ผลิตมากที่สุดนะครับ นอกจากจะซอฟต์แวร์สำเร็จรูปสำหรับงานนั้นๆนะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์สำเร็จรูปเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นระบบปิดก็คือต่อยอดไม่ได้ ต่อขยายไม่ได้ พัฒนาเพิ่มเติมไม่ได้นะเพราะนั้นเราก็ปรับตัวเข้าหาซอฟต์แวร์ SCADA ปรับซอฟต์แวร์ SCADA เข้าหาความต้องการของเราให้ได้มากที่สุดนะครับ อาจจะต้องปรึกษา support ของซอฟต์แวร์นั้นๆนะครับว่าต้องการแบบนี้ทำยังไงได้บ้างเป็นต้น แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ จน มันใกล้เคียงกับความต้องการของเรามากที่สุด แบบนี้ ค่อยๆขยายความต้องการไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เราสร้างขึ้นมานั้นไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีความมั่นคงต่อองค์กรแน่นอน อุปสรรคต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่เราจะเจอ 1 เครื่องจักร turnkey มานะครับ เครื่องจักร turnkey มาบอกแล้วว่า turnkey เนี่ยก็ต้องลดต้นทุนให้มากที่สุดเพราะนั้น communication module อะไรต่างๆ เหล่านี้มันก็จะมีจำกัด หรือใช้ไปแล้วนะครับ เช่น เครื่องจักรที่เราซื้อมาจากต่างประเทศนะครับ หรือในประเทศเองที่ผลิตเอง ในประเทศของเราเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่มี communication เหลือแล้วนะครับ หรืออาจจะถูกล็อกโปรแกรมไว้นะครับ ไม่สามารถเข้าไปดูโปรแกรมของ PLC หรือเราไม่มีความรู้ในเรื่องการเขียนโปรแกรมใน PLC นั้นๆ เป็นต้นนะครับเราก็พยายามหาทางออก เช่น ถ้าระบบเดิมเนี่ย มันมี PLC หรือมี PC base ที่ติดอยู่กับเครื่องจักรทำงานเพื่อนับจำนวน ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้ แล้วก็ควบคุม process ในการผลิตต่างๆเหล่านี้เราก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้น ถ้าเราทำยังไงกับเขาไม่ได้แล้วนะครับผม แต่เราต้องมาพิจารณาว่า สัญญาณต่างๆ จากเครื่องจักรเนี่ย เราจะ เอาอะไรมาจากเครื่องจักรตัวนี้ได้บ้าง เช่น status การทำงาน นะครับ status ของ contact ต่างๆ หรือว่าสัญญาณอนาล็อกต่างๆ ที่ได้จากเครื่องจักรเหล่านี้เราเอา PLC ตัวใหม่มารับ หรือเอา Remote I/O ตัวใหม่มารับ แบบนี้เราก็จะไม่ต้องยุ่งกับ controller ของเครื่องจักรตัวเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเราติดตั้งตัวรับสัญญาณเข้าไปใหม่ในเครื่องจักรนั้น เอาเฉพาะสัญญาณที่เราสนใจจริงๆนะครับ เช่น สัญญาณอุณหภูมิ สัญญาณ pressure หรือว่า contact ต่างๆนะครับ เราเอามานับเองว่าผลิตได้เท่าไหร่แล้ว หรือว่า ของเสียจากการผลิตได้กี่กิโลอะไรต่างๆเนี่ยเราเอา น้ำหนัก ต่างๆเหล่านี้ส่งมาให้เราโดยผ่านเครื่องชั่ง load cell หรืออะไรต่างๆ ซึ่งมันอาจจะไม่มีอยู่ในโปรแกรมเดิมของเครื่องจักรตัวเดิม แบบนี้นะครับเราต่อยอดเพิ่มเข้าไป คือปรับตัวเองให้เข้านะครับกับสถานการณ์มากที่สุด บางอย่างสถานการณ์มันไม่เป็นใจกับเรา เราต้องปรับความต้องการของเราให้เข้ากับสถานการณ์ อันที่ 2 เรื่องความสามารถนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเรียนรู้ไม่ทันเนื่องจากว่ามันมีกรอบของเวลา เช่น มีคณะกรรมการหรือว่ามีการติดตามงานว่าPilot Project เนี้ยเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆนี้เราอาจจะทำไม่ทันนะครับ สิ่งต่างๆนี้สามารถแก้ปัญหาได้โดยการปรึกษา ผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ SCADA นั้นๆนะครับ ลองติดต่อสอบถามเขาดูว่าเรามีความต้องการแบบนี้เราจะทำยังไง จะแก้ปัญหายังไง ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะครับในการที่จะพิสูจน์ว่าซอฟต์แวร์นั้นๆ ที่มีผู้จำหน่ายในประเทศของเราเนี่ยมีหน่วยงานที่ให้การ support ดีขนาดไหนนะครับ เรื่องงบประมาณนะครับ เรื่องงบประมาณเนี่ยถ้าเรา ลองขอราคามาก่อนนะครับว่าความต้องการของเราเป็นแบบนี้นะครับจะต้องใช้ซอฟต์แวร์อะไรบ้าง เหล่านี้ไม่ยากนะครับ เราขอไปยังผู้จำหน่ายซอฟต์แวร์นั้นๆนะครับ ผ่านทางช่องทางได้หลากหลายช่องทางในตอนนี้นะครับผม เช่น ถ้าเราคุยกับ support อยู่เราก็บอก support เข้าไปว่าเราต้องการความต้องการประมาณนี้นะครับ ให้ ประเมินว่าเราจะต้องใช้ซอฟต์แวร์อะไรมาบ้าง แล้วมาพิจารณา ถ้ามันแพงเกินไปนะครับเราจะต้องคุยกับเขาว่ามันตัดอะไรได้บ้าง เราต้องแบ่ง priority นะครับว่าความต้องการของเราเนี่ย high priority คืออะไร low priority คืออะไร เช่น เราอาจจะตั้งไว้สูงเกินไปว่า ซอฟต์แวร์นั้นๆ จะต้องทำงานได้ผ่านมือถือผ่านแท็บเล็ตสามารถส่ง alarm ไปให้คนนั้นๆ ผ่านโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆ เหล่านี้ซึ่งฟีเจอร์หลักของเราในโครงการ Pilot Project เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมีพวกนั้นนะครับอาจจะต้องเริ่มให้มันเป็น SCADA ที่เซ็นทรัล ที่ห้อง control room ก่อนนะครับส่วนเรื่อง ฟีเจอร์ add-on อะไรต่างๆ เหล่านี้เราอาจจะต้องยับยั้งไว้ก่อน เพื่อให้มันงบประมาณมันน้อยที่สุดนะครับแล้วเราค่อยมาหาช่องทางเพิ่มเติมว่า ในอนาคตเนี่ยถ้าเราจะเพิ่ม alarm ทางโทรศัพท์มือถือ หรือว่าดูผ่านสมาร์ทโฟน ควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆเนี่ยเราจะทำยังไง ซึ่งมันก็จะมีช่องทาง ที่ หลากหลายมากมาย ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อ add-on ของ ผู้ผลิตนั้นๆ เท่านั้นนะครับ มันจะมีช่องทางอื่นๆอีก เราก็ตัดความต้องการเหล่านี้ไปก่อนนะครับ เอาความสามารถหลักฟีเจอร์หลักก่อน แล้วเราก็จะได้งบประมาณที่มันเหมาะสมกับความต้องการของเรา ซึ่งเป็นความต้องการหลัก ต่อไปเรื่องนโยบายนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนกับบริษัทว่า หรือว่าต้องคุยกันก่อนว่าบริษัทเนี่ยมีนโยบายยังไง ถ้าเขาบอกว่า ต้องการออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาที่ตามที่ต้องการเลยในระยะเวลา time frame ที่กระชั้นแบบนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง คุยกันให้เข้าใจว่า ถ้าเราต้องการความมั่นคงในระยะยาวเนี่ย ความต้องการเหล่านี้อาจจะต้องแบ่งเป็น priority ว่าอันไหนเป็น priority สูงกลางต่ำนะครับ แล้วก็ตัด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 เพื่อ ให้ได้เฉพาะ priority ที่สำคัญที่สุดที่ให้เราเริ่ม pilot project ได้ก่อน ถ้า นโยบายของบริษัทบอกว่าต้องการ ด้วยความรวดเร็ว ครบทุกประการแบบนี้ไม่ใช่ pilot project ละต้องไปจ้างคนอื่นเขาทำนะครับ แต่ถ้าต้องการความมั่นคงทางองค์ความรู้ อาจจะต้องคุยกันในเรื่องนโยบายให้ชัดเจน ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้ท่านผู้ชมนะครับ สามารถเริ่มต้น Pilot Project ของตัวเองในเรื่องของ SCADA เพื่อให้ก้าวเข้าสู่ยุค 4.0 ได้นะครับสำหรับนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ